สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอค่ะพี่ๆค่ะ เป็นงานสามตะกอทอมือคัดเกรด A เกรดพรีเมียม งานทอมือผ้าไหมแท้จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกค่ะพี่ๆค่ะ มาชมเป็นผืนแรกค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นงานสามตะกอทอมือนะคะ งานเป็นงานผ้าไหมเมืองสุรินทร์ไหมแท้ทอมือค่ะพี่ๆค่ะ ท้องผ้านะคะพี่ๆค่ะด้านบนจะเป็นแดงเม็ดมะขามค่ะ เชิงบนล่างค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนล่าง ส่วนลายท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายนางสนมค่ะพี่ๆค่ะเรียงผ้าจัดเรียงลายได้สวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ1คูณ2เมตร อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กด1แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ปกติอ้วน จะส่งอยู่ที่ 2,200 บาทค่ะ วันนี้โปรค่ะพี่ๆค่ะให้อยู่ที่ 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่2นะคะ เรายังอยู่ในงาน3ตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะมาชมผืนนี้บอกเลยสวยมากค่ะพี่ๆค่ะเป็นเชิงด้านบนนะคะพี่ๆค่ะเป็นเชิงบายสีแล้วก็เชิงดอกมะเขือแล้วก็เชิง น่าจะเป็นกระทงทองนะคะพี่ๆค่ะส่วนลายผ้าตรงกลางค่ะ สวยงามมาก ลายตรงกลางนะคะพี่ๆค่ะเป็นลายจี้เพชรหัวใจค่ะ ท้องผ้าค่ะเป็นสีแดงเม็ดมะขามสวยงามมากโดยรวมสวยมากๆค่ะพี่ๆค่ะ1คูณ2เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ จัดโปรเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะจาก 2,200 บาทค่ะ โปรเหลือ 1,950 บาทจัดส่งฟรีกด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่3ค่ะ เรายังอยู่ในงาน3ตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะ ผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะเชิงด้านบนค่ะ จะเป็นออกเป็นสีกรมเข้มๆนิดหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ท้องผ้าตรงกลางจะเป็นสีชมพูบานเย็นลายโคมค่ะ พี่ๆสวยงามมากเชิงบนล่างเช่นเดิมค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ จัดโปรเช่นเดิมค่ะพี่ๆค่ะจาก 2,200 บาทค่ะ วันนี้โปรอยู่ที่ 1,950 บาทจัดส่งฟรี กด 3 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่4ค่ะ เรายังอยู่ในงาน3ตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้นะคะเป็นเชิงบนล่างเช่นกันค่ะ ด้านบนจะเป็นสีแดงค่ะพี่ๆค่ะส่วนท้องผ้าตรงกลางจะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มๆเกือบดำค่ะพี่ๆค่ะเป็นลายโคมค่ะพี่ๆสวยงามมากผืนนี้ค่ะ งาน3ตะกอทอมือไหมสุรินทร์ค่ะคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตร อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ จัดโปรค่ะพี่ๆค่ะจาก 2,200 บาทค่ะ เหลือ 1,950 บาท จัดส่งฟรีค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจกด 4 แจ้งรับให้อ้วนได้นะคะ ค่ะมาต่อค่ะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นเชิงบนล่างค่ะเชิงด้านบนเป็นสีแดงส่วนท้องผ้าตรงกลางจะเป็นเม็ดมะขามน้ำตาลอ่อนๆค่ะพี่ๆค่ะส่วนลายจะเป็นลายโคมสวยงามมากโคมระย้าสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะดูเนื้อผ้าหนาทอแน่นคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะสามตะกอทอมืออบน้ำยาเคลือบเงาเรียบร้อยค่ะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะจัดโปรค่ะพี่ๆค่ะจาก 2,200 บาทค่ะเหลือ 1,950 บาทจัดส่งฟรีพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้กด 5 แจ้งรับให้อ้วนได้เลยนะคะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 6 ค่ะยังอยู่ในงาน3ตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นงานสีดำดำสนิทค่ะเป็นลายเชิงบนล่างท้องผ้าตรงกลางนะคะ ค่ะพี่ๆค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายพุ่งข้าวบินงานสีดำสนิทค่ะพี่ๆค่ะสวยมากเชิงบนล่างค่ะพี่ๆค่ะดำสนิทเลยค่ะสามตะกอทอมือคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะจัดโปรเช่นเดิมค่ะพี่ๆค่ะจาก 2,200 บาทค่ะจัดโปรเหลือ 1,950 บาทจัดส่งฟรีพี่ๆท่านใดสนใจกด 6 แจ้งรับให้อ้วนได้เลยนะคะหรือสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ